เมื่อคุณเป็นหนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องรู้สองอย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งเลยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นหนี้อะไรสองคุณต้องรู้อัตราดอกเบี้ยเพราะว่าตรงนี้แหละมันจะทำให้การจ่ายหนี้ของคุณเนี่ยหมดไวแล้วก็จ่ายไปในแต่ละครั้งเนี่ยคุ้มค่าที่สุด สมมติคุณเป็นหนี้ถูกไหมฮะคุณรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นหนี้บ้านคุณเป็นหนี้รถคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอัตราดอกเบี้ยมันจะบอกคุณว่าตอนนี้คุณควรเลือกจ่ายอะไรก่อนแล้วคุ้มที่สุดอย่างบ้านตอนนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ที่โปรโมชั่นต่างๆที่แบงค์ให้อย่างรถอัตราดอกเบี้ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าการคิดดอกเบี้ยของรถเนี่ยเป็นแบบคงที่บัตรเครดิตคิดแบบลดต้นลดดอกแต่ว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนักไปกว่านั้นคือบัตรกดเงินสดนะฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอคุณรู้แล้วเนี่ยคุณก็จะเลือกได้แล้วถูกไหมนะครับว่าเฮ้ยสมมติถ้าฉันมีเงินก้อนนึงนะครับหรือว่าการจ่ายต่อเดือนของฉันเนี่ยฉันควรจะต้องเลือกจ่ายอะไรก่อนนะครับอ่ะสมมติตอนนี้คุณจ่ายแบบที่เขาตั้งคงที่เอาไว้คุณก็จ่ายไปจ่ายบ้านแบบคงที่เอาไว้ก็จ่ายไปนะครับแต่ถ้าสมมติคุณจ่ายบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดแบบขั้นต่ำตรงเนี้ยนะครับถ้าคุณมีความสามารถในการจ่ายแค่ขั้นต่ำคุณอาจจะจำเป็นจะต้องหารีไฟแนนซ์หรือว่าหาดอกเบี้ยที่ถูกลงหรือว่าไปตกลงกับแบงค์เพื่อให้การจ่ายของคุณเนี่ยยืดระยะเวลามากขึ้นนะครับหรือว่าให้มันมีสภาพคล่องมากขึ้นนั่นเองแต่ทีนี้ถ้าสมมติต่อเดือนเนี่ยคุณจ่ายบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดเนี่ยแบบจ่ายเกินขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับคุณก็ต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ยสมมติถ้าคุณจะจ่ายเกินจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องจ่ายเกินในฝั่งไหนมากที่สุดสมมติถ้าคุณมีบัตรเครดิตกับบัตรเงินสดคุณก็จำเป็นจะต้องเลือกบัตรกดเงินสดก่อนถูกไหมเพราะว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยดอกเบี้ยมันสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งคุณปิดไวเท่าไหร่คุณก็ยิ่งจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยต่ำลงเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่อยมาไล่เคลียร์บัตรเครดิตนะครับอ่าไล่เคลียร์รถไล่เคลียร์บ้านตาม step ต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเป็นหนี้คุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณเป็นหนี้อะไรเขาคิดดอกเบี้ยแบบไหนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อให้คุณทราบแล้วก็สามารถเคลียร์หนี้ได้แบบหมดไวแล้วก็มีสภาพคล่องด้วย